ความเดิมตอนที่แล้ว เมื่อสามปีก่อน ผู้ป่วยทางสมองที่สถาบันพัฒนาเภสัชกรรมก้าวหน้าถูกฆาตกรรม จนถึงตอนนี้ โอคุโบะชินเป ชายที่ถูกตั้งข้อหาอาชญากรรม ก็ยังบอกว่าตัวเองบริสุทธิ์ แต่ว่าทฤษฎีของยายามิ เห็นว่าเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกี่ยวข้องนี้ ที่เป็นการทดลองในมนุษย์ของยา เอ ดี เก้า นั้น จะเปิดโปงคนร้ายตัวจริงที่อยู่เบื้องหลังการตายของเทราซาวะเอมิ กลับมาต่อกันกับซีรีส์เกม Judgment นะครับ chapter ที่สิบแล้ว Charming the Water ขึ้นคำแปลครับ ตัดภาพมาที่สำนักงานนะ
あの、
เออคือว่า
これから綾部刑事の接見に行ってきます。
ผมจะไปหาคุณอายาเบะนะครับ
おう、
อืม
八神も一緒か？
แล้วยามิจะไปด้วยเปล่า
いえ、
เออเปล่าครับผมไปคนเดียว
僕一人です。
คุณยามิน่าจะ
八神さんは、その、
เออ
しばらく僕らと距離を置くそうです。
เขาน่าจะทิ้งแบบ ไม่เข้าใกล้สักระยะหนึ่งอะครับ
モグラに狙われるだろうから、
เขาคิดว่าเดอะโมอาจจะ
巻き添えにできないって、
หมายหัวเขาอยู่
源田先生にも気をつけてほしいって言ってました。
ยังไงก็ระวังด้วยนะครับ อาจารย์เกนดะ
今さら水くせえ。
อ่า นี่ตอนนี้เราเพิ่งมาฟัง
八神さんは、アドデックナインに絡む事件を
คำแนะนำฉันเลยไง ยามิสั่งตอนนี้เนี่ยเขาต้องการที่จะ
全部解き明かす気でいます。そうすれば綾部刑事も大久保君も
ไขคดีเรื่องเอดีเก้า ก่อน
二人を無罪にできるって。
ทั้งอายาเบะแล้วก็โอคุโบะ
もし大久保新平の冤罪を晴らしたら、
ก็ มีส่วนเกี่ยวพันกับเรื่องนี้ด้วย
八神はえらいことになるな。
มาเอา
ええ、
มาพิสูจน์เอาตอนนี้นะไปจะมีฮีโร่ตอนไหนล่ะ
汚名返上どころか、もうレジェンドですよ。
ลืมเรื่องฮีโร่แล้วครับ เขาเป็นตำนานฮะ
まだそこまで浮かれる段階じゃねえよ。
แต่ก็อย่าทำอะไรเกินตัวล่ะ ทำอะไรได้ไม่มาก นอกจากจะต้องพยายามสืบเนาะ
やっぱりだ。この間仕掛けた松金組の盗聴器、
เอ๊ะไอที่แอบไปใส่ไว้ยังใช้ได้อยู่เลยนะครับเนี่ย
まだ生きてたよ。
よし。何が聞こえる？
ได้ยินอะไรไหมอะ
組員たちの雑談。
คุยกันนิดหน่อยอะฮะ
結構な人数が詰めているみたい。
ดูเหมือนว่าจะมีคนอยู่นั้นเยอะมากเลย
羽村はそこにいそう？
ถามว่า
いや、
อยู่หรือเปล่า
多分いねえな。
ไม่หรอกไม่นอนสงสัยเลย
そばに頭がいりゃピリッとするもんだ。誰も雑談なんかしなくなる。
ถ้าเกิดว่ามีคนที่เสี่ยงเป็นเสี่ยงตายขนาดนั้นคงไม่นั่งคุยยุบยิ้มกันหรอก
でも羽村は連絡を入れてくるはずでしょ。
うーん、多分な。
แต่ว่าอาจจะติดต่อมาตอนไหนก็ได้นะ มั้ง
多分
มั้งอะไรครับเนี่ย
事務所には連絡するはずだって言ってたの海藤さんだよね。
คุณเป็นคนเรียกเขาไม่ใช่เหรอ
そんな怒ることじゃねえだろう。
はあ、一体どこに消えちゃってんだろう。
เขาอยู่ไหนกันครับเนี่ย
確かに、羽村の居場所がわかるまで
คิดว่าอะไรอ่ะ เราจะนั่งรออย่างนี้เหรอ
ずっとこうしてんのも
จนกว่าจะมีใคร
なんだかな。
とりあえずタバコやめない？こんな締め切ってんのに。
หลุดปากเรื่องเขานะ
だよな。
เอาจริงเอาจังหน่อยได้ไหมล่ะครับ
そう思ったんだけど、ついよ。
เออ โทษทีที่ใส่เสียเองแหละ
しばらく辛抱して、羽村は絶対に捕まえる必要があるんでしょ。
เป็นพวกคุณนี้เอาดูจะจริงจังกับเรื่องกัปตันฮามุระนะ
ああ、モグラを引きずり出す鍵は羽村だ。
ฮามุระเป็นโอกาสเดียวที่เราจะเจอเดอะโมได้
その羽村を抑えられないようじゃ
ถ้าเกิดว่าเราไม่มีฮามุระ
俺らの負け。
งั้นเราก็จบแล้วอ่ะ
綾部も大久保君も助けられない。
อายาเบะกับโอคุโบะก็จบเหมือนกัน
でもよ、ただこうして待ってるだけってのはな。
นะครับพอเข้าใจนะ แต่ว่า เราจะไม่ไปไหนนอกจากในรถนี่เลยเหรอ
じゃあ、いつものあれ使うか。
อ่ะได้ ฉันมีอะไรทำ บินโดรนเล่นนะ
空から松金組を偵察してみる。
ฉันจะแอบดูจากบนฟากฟ้าแล้วกัน
うーんと。
เออ โดนโดนอะไร เราเป็น ยู เอฟ โอ แล้วจ้ะ ซื้อของแต่งมา อ๋อ ออฟฟิศอยู่
なんだ？
ชั้นนี้ใช่ไหม สมมติว่าเป็นพีเจียนนะ
あれって東だよな。
ฮิกาชินี่
ほんとだ。
ก็ใช่ฮะ
なんか偉そうにしてるね。
ไอ้นี่มันก็หล่อนะครับเนี่ย
出世しやがったか。
羽村がいないんで伸び伸びしてるって感じ。
แต่แต่ถ้าฮามุระไม่อยู่ เขามาแทนหรือเปล่า
ん？見ろ。
เอ๊ะ
東が表に出るぞ。俺は東を尾行してみる。
ฮิกาชิกำลังออกอ่ะ ฉันจะตามฮิกาชิไปนะ
三人で盗聴を続けるより
เราน่าจะแยกกันตรงนี้
手を広げよう。
ดีกว่านั่งรออยู่ที่เดียวอะ
俺も行く。
ฉันไปด้วยอะ
じっとしてんのは性に合わね
ขาฉันจะเหน็บกินแล้ว
ええ、じゃあ僕一人で登頂。
เอ๊ะ นี่ผมต้องอยู่นี่คนเดียวเหรอเนี่ย
え。後で代わってやっから。
เดี๋ยวฉันมาเปลี่ยนที่ที่เหลือง คุณต้องดูแลดูแลคนเดียวหรือดูแลสองคน คนเดียวก็ชิบหายพอแล้วนะ นี่ถ้าความแปลกกูไม่โดนในนี่เหรอ โดนต่อยนะ โอ้ยมัน มันมีผัดกันมาหันมาดูด้วยอะ เฮ้ย อย่ารู้มาก แม่ง คุยอีก แล้วเมื่อกี้ทุกคนจะเห็นเนาะ มีเวลา ยี่สิบห้า วินะ ไปซื้อเวลามาเพิ่ม ตรงนี้ก่อนนะ อ่า หลุดไปแล้วหนึ่ง ดี หายไปหนึ่ง
あれは。
อะไรคือการที่มือให้กูออกจาก cover แล้วก็แตกเลย หืม เห็นเหรอเห็นหลักไวๆเอออย่างน้อยก็ reset เวลาได้ ไม่ได้ไม่เห็นเลย หายไปแล้วอะ reset เลย reset เวลาก่อน จากตรงนี้มันมองไม่เห็นน่ะ สองคนนั้นช่างมันเถอะ นี่ก็ที่อยู่ตรงนั้นนะคุยโทรศัพท์อยู่ สองคนนี้ก็เดินไปเดินมาอยู่ เฮ้วันนี้มีแข่งโดรนที่ไหนปะนะ มีใครมาแข่งโดรนบ้างนะ part ใหม่ออกมายังนะ เอ๊ เออลองหาดิว่ามี part ใหม่ขายหรือเปล่านะ เอ้ เฮ้ยวันนั้นว่าน้องจะหนาวไหมนะ นุ่งน้อยห่มน้อยอยู่อย่างนั้นแหละ แม่ แสดงว่าน่าจะไปทาง เข้าห้าง ตามยากเหลือเกิน มา
よう、タボ。俺ら、こんな風に歩いてて大丈夫なのか？
โซนสูบบุหรี่ พักแน่ใจนะว่า นี่เรา
今頃、
เนียนเนี่ย
生野がモグラを差し向けてきてるかもな。
ฉันเชื่อว่าเดอะโม
いつ襲われてもおかしくない。
จะชนแล้วยังส่งเดอะโมมา
やっぱそうだよな。
เบา ตกเบา ไปไหนเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา ตรงฮะ ซ้ายหรือขวา ข้างข้างหน้าตรงนั้นมันจะไม่มีอะไรกันเราเลยนะ รอเลี้ยวก่อนนะ อย่านานที่กูเครียด คุยอะไรกัน ไม่ใช่ว่ามีคนอื่นมาตุยหลังกูนะ อ๋อโอ้ยโห เจ้าว่าคุณรุนช่อง บริการกันหน่อยก็ไม่ได้ โอเคออกไปคนหนึ่งแล้ว ว่าแล้วมึงมายืนไปเจอไปเจออย่างงี้เขาก็เห็นหมดเลยดิ ไปค่อยๆเดิน หยุดนี่คืออะไรจะหันใช่ไหมเนี่ย ยังยังอยู่เห็นอยู่ แต่มันใกล้มากไม่ได้ไง
んあれは。
อะไร เปล่า โอ้โหเดินผ่านเสาหน่อยก็ไม่ได้ เดี๋ยวผมก็จะไปเช็คเฉยๆว่า มนุษย์เมียทำอะไรคุณสามีอยู่ พูดเลยนะว่าดูจากดาวอังคารยังไงกูก็ไม่ใช่คนปกติ แอบในร้านได้ด้วยเหรอไม่เห็นไม่เห็นโอเคจุดนี้ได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 ้
どこに向かってんだ、東は。
เขาจะไปไหนวะ
なあ、今なら東も一人でいるし、
รู้อะไรไหมอ่ะตอนนี้เขาอยู่คนเดียวแหละลองเดินไปถามเขาไหมล่ะ
思い切って話しかけてみるか。
この間料亭でやり合って以来だぜ。俺らに聞く耳持つか？
ไม่คิดว่าเขาจะฟังเหรอ
ダメでもともとだ。
คงไม่คุยกับเราหรอกมั้งเราจะไปสู้กับข้างนั้นแหละ
ダメでもともとか。
ก็แต่กันเนาะทำไม่ลองก็ไม่รู้
よし、じゃあ行ってみっか。
สวัสดีครับ
お、なんだあいつ、
ไปไหนล่ะ
逃げやがった。
なんでだ。
หนีหนีทำไมอ่ะ
逃がすか。
โอ้โหแล้วอารมณ์ไหน ถนนกว้างๆมีไม่วิ่ง
待て。
เร็วกว่านี้อ้าว เข้าตอกโดนตอก จะหนีไปไหนล่ะคุยกันดีๆก็ได้อะเหนื่อยฟรีไหมเนี่ย
なんだよ。
Why are you running?
もう逃げなくていいのか。
別にお前から逃げてたわけじゃねえよ。
อ้ ไม่ใช่ว่าแกวิ่งไม่ใช่เหรอ
え？
組の目があるところじゃ
ถ้าเกิดว่าคนใน Family เห็นเราคุยกันแล้วโดนทั้งคู่แน่
お前らと話せねえ。
じゃあ、
แล้ว
話聞いてくれんのか？
คุยได้ยัง
ええ、ええ。
ひ、
เหนื่อย
東、
เหนื่อยกันหมด
て、
ไอ้
てめえ。
ไอ้เควน
東は逃げない。
え、
休んでていいよ、海藤さん。
เขาแค่วิ่งไงใจเย็นหน่อย
え、
น้ำไหม
羽村の頭は本腰入れてお前らを探させてるぜ。
เอาละกัปตันเอาละเขาโยนทุกอย่างให้นายสองคนน่ะ
見つけたらすぐ連絡しろって組の者に号令がかかってる。
กัปตันคำสั่ง คำสั่งก็คือถ้าเกิดว่าเจอนายก็ให้จัดการทิ้งซะ
へえ、逆に呼んでくれりゃすぐに会いに行ってやるんだけどな。
หมายความว่านายเรียกเขามาแล้วใช่ไหม มาหาเราเลยนะ
会ってどうすんだ。向こうはマジでお前ら始末する気だぞ。
แล้วไงอะ เขาอยากตายหรืออะไร ฉันไม่รู้
羽村の居場所は？
ฮามุระอยู่ไหนอะ
俺は聞かされてねえ。
ไม่มีใครบอกฉันเหมือนกันอะ
本当だ。今あんたらに会ったことを頭には報告しねえよ。
ฟังนะ ฉันไม่ใช่หนูที่จะไปเห็นนายที่นี่
だがな、俺がお前らなら
เฮ้ยฉันเป็นนายเนี่ย ฉันออกจากเมืองนี้ไปแล้ว
今すぐに町を出る。親父もその方がいいと思ってるはずだ。
ฉันเชื่อว่าบอสก็คงเห็นด้วยกับฉัน แล้วมึงคิด มึงเห็นไหมว่ากูเห็นด้วยกับบอสมึงปะ
あいつ、案外親切だったじゃねえか。
นี่ก็ไม่แย่นะ
じゃあ
ไม่ได้แย่แบบที่ฉันคิดอะ
素直に忠告聞いて街出るか？
ควรจะฟังเขาไหม แล้วก็ออกจากเมืองเนี้ย
バカ言え。
จะบ้าหรือไงล่ะ
冗談だよ。
ล้อเล่นนะ
でも羽村の方も俺らを探してるらしいな。
แต่ก็เหมือนว่าฮาวุระน่าจะทำให้ให้คนของเขาน่ะคอยดูอยู่
完全に始末する気でだ。
คงจะเดือดดาลน่าดูเลยอะ
だから。
แล้ว
いや、だからって。
แล้วอะไรอะ
なあ、羽村の手下が俺らを探してんだったら、
ถ้าเกิดว่าฮาวุระต้องการพวกเราขนาดนั้นเนี่ย
襲ってきた連中を
ให้พวกเขาหาเราไหม
逆に捕まえりゃよくねえか。
อาจจะมีใคร มา
で、そいつらに羽村の居所を吐かせるってのは？
หาเราแทนก็ได้ แล้วอาจจะจับเขาแล้วก็เค้น
そううまくいくか。向こうはいきなり殺しにかかってくるのか。
มั่นใจจังเลยนะ มันจะฆ่าเราก่อนที่เราจะได้สู้ซะเลยซ้ำบางทีอาจจะโดนควักลูกตาด้วยนะ
それか捕まって目をえぐられるか。
じゃあまた杉浦の車の中で禁煙するか？
ふん、正直それも嫌だな。
だろ？よし。じゃあお前、
เอาละ
今からとにかく街中歩き回れ。俺が後ろから見張っててやっから。
ไปเรียกตีนกันดีกว่า เดี๋ยวฉันดูหลังให้
わかったよ。
敵が襲ってきやすいように、わざと隙見せて歩くんだ。
อาจจะสามารถล่อมาได้นะ เราจะเป็นเป้าง่ายๆเลย
隙を見せて、どんな感じ？
それくらい自分で考えろって。よ、聞こえるな、タボ。
ได้เวลา
なあ。
นักสืบใส่หูฟังอีกแล้ว
俺は距離取ってお前についていく。好きに歩いていいぞ。
ไปไหนก็ได้นะ
敵に隙を見せるようにな。
แล้วก็ทำตัวล่อตีนหน่อย เขาใครตกคอยดูจากที่ไหนสักที่หนึ่งนะ ตีนจ๋า ตีน ตีนอยู่ไหนจ๊ะ เอ๊ะ ปกตินี่วิ่งแค่นี้ก็ต้องเจอแล้วนะ
いいぞ、タボ。これ以上ないくらい隙だらけだ。すげえな。どうやったらそんな風にできるんだよ。
เคียวเฮอะ มึงดูกูอยู่ตรงไหนวะเนี่ย
あのね、いつも通りに歩いてるだけ。
อะไรพูดอะไร ฉันก็เดินมา
今んとこ
เออ เอานะ
近くに怪しい連中はいねえ。
ตอนนี้ไม่มีอะไรเลยอ่ะ ไม่ต้องห่วง
安心しろ。
本当に？
จริงเหรอ
ちゃんと見ててくれよ。
ดูอยู่ใช่ไหมเนี่ย
任せとけって。ただこの後何があるかわかんねえからな。
ไม่รู้จะเกิดอะไรขึ้นเพราะฉะนั้นก็
合間見て腹ごしらえとかいろいろ適当に備えとけよ。
น่าจะต้องไปหาอะไรกินตอนตอนที่ยังทำได้นะ
ご親切にどうも。
อ๋อ แอบบอกนะว่า อาจจะเจอ surprise attack ตอนไหนก็ได้ ถ้ายังหิวหิวอยู่ก็หาอะไรกิน
おい、聞こえるか、ターボ。
เอ้ยได้ยินเปล่าทัก
どうかした？
ได้เหรอ
海藤さん。
松金組の連中、
ถ้าเกิดว่ามันอยู่แถวนี้เนี่ย
食いついてこねえな。
พวกมันคงไม่ติดกลับหรอก
もう少し露骨に隙見せて歩けねえのか？
ทำให้ดูแบบปกเปียกกว่านี้เลยได้ป่ะ
ん？例えばどんな風に？
เอ๊ะยังไงอะ
うーん、まあ、
เอ่ อ แบบ
酒飲んで酔っ払ってみるとかよ。
เมาเมาไหมไปเมาไหม
酒か。
ดื่มอะนะ ก็ไม่แย่นะ
なるほどね。テンダーにでも行ってみるか。
เดี๋ยวฉันไปที่เทนเดอร์แล้วกัน ไปเทนเดอร์ทำไม แบนทัมก็มีเนี่ย อันนี้ก็เมาได้เหมือนกันเนี่ย ทำไมล่ะ เนี่ย นี่ก็ร้านเหล้าเหมือนกันเนี่ย เมาได้เนี่ย เล่นลูกดอกได้ด้วยเนี่ย ตกใจนะมีใครตามมา
いらっしゃいませ。
เออ เนี่ย เห็นปะ โอ้ มีตั้งเยอะตั้งแยะ อ่ะ กูต้องไปเทนเดอร์ก็ได้
ありがとうございました。
เกมมันไม่ยอมให้กูกินแล้วผ่านหรอก มันอาจจะเตรียมสคริปต์อะไรตอนแบบ มันอาจจะมีคนรออยู่แล้ว รอหน้าเทนเดอร์อย่างเงี้ย ไหน มาเมาใช่ไหม เออ จริงๆฉันเปิดอาซาฮีในกระเป๋าฉันดื่มมันก็เมาได้แล้วนะ
ターボ。
อ้าวว่าไงจะทักจ๋า แหมตาล้าเชียวนะ ครับ เอาวันนี้ธุรกิจเป็นไงบ้างฮะ
うん。
ดีเหมือนเคยนะจ๊ะ มีอะไรหรือเปล่าจ๊ะ เดี๋ยวนะ รู้จักกันตั้งนานเพิ่งทำ friend event ได้
<laughs>
เมา เฮ้ย แค่หนึ่งมันไม่ได้หรอก เอ่อ คุณ master ครับ กูมาทำไมเนี่ย ฮะ แค่หนึ่งอะนะ
よ、ずいぶんのんびりしてやがったな、ターボ。
แหมต้องเพลินเชียวนะทัก
なんか目的忘れてやしねえか？
ลืมแผลหรือยังเนี่ย
は？
ฮะ
お前は羽村の手下をおびき出す
รอไอ้พวกคามูระไง
おとりなんだぞ。自分だけ気分よく飲んでんじゃねえよ。
なんだよ急に。
อะไรวะ ก็บอกให้ไปดื่มไม่ใช่เหรอ
そもそもあんたが酔っ払ってみろっつったんだろ。
มึงอะไรบอกให้กูไปดื่ม
ああ。けどなんか面倒になってきたな。
งั้นลองบุกเข้าไปในออฟฟิศเลยไหม
もういっそ松金組の事務所に勝ち込んじまうか。
ตีนเต็มๆเลย
いや、ダメでしょ。
ก็ไม่แย่นะ
結構な人数詰めてたし、
แต่คิดว่ามันมีกี่คนนะ
そんなことしたらただじゃ済まないって。
じゃあ、よし、こんな手はどうだ？
こんな手って？
松金組がケツ持ちやってる店に顔出すんだ。
ลองไปที่คลับของพวกมาสึนาเงะแทนไหมล่ะ
ん？どういうこと？
松金組の息がかかってる店に
ถ้าเกิดไปอย่างนั้นเราก็บอกว่ายากามิอยู่นี่อย่างเงี้ย
八神が来たって触れて回るのよ。
เออ
すると多分、
มันก็คงไม่นานหรอกที่มันจะ
お前が現れたってご注進がハムラんとこまで行くわけだ。
ข่าวมันจะไปถึงฮามุระ
なるほど。そいつはありかもな。
อ่ะ ได้
その店の名前と場所は？
งั้นไปขับใกล้ๆกันนะ
そうだな。天下一通りの
เทนไกชิแก
アルビンかな。
เทนไกชิแก
オッケー、わかった。
กูเดินมาตั้งไกลแล้วไอ้เหี้ยให้ให้กูมานี่
行ってみよ
โอ้โห กูเดินมาอย่างนี่แล้ว ร้าน อ้อ ร้านนี้เลยใช่ไหม
う。ん？
Standing Bar เอ๊ะ
あれは。
ทำไมเดินไปเดินมาไม่เคยรู้สึกเจอร้านนี้มาเลยวะ
おい、先週言っただろ、今日までに返事考えとけって。
ですからちょっと難しいですと。
そんな返事を聞きに来たんじゃねえよ。
ก็ยังไม่ได้นะครับ เป็นไปได้มันจะดีกว่านะเว้ย
お前らの面倒見る経費がかさんでんだ。みかじめの値上げは当然だろうが。
ถ้าเกิดหาเงินได้เพิ่มมันค่าคุ้มครองก็ต้องเพิ่มอยู่
そ、そんな。
タボ、
วะ
間違いねえ。
ทักทัก
あいつら松金組のやつらだ。
ไอ้พวกนั้นมันคนของมาสึนาเงะแน่นอนเลย
ああ、そうだね。
อ่า
ここは一つ人助けしとくか。
เอาเลยไหมล่ะ
あの店員お困りのようだぜ。
ไม่รู้ดิว่าพวกนั้นจะชอบหรือเปล่า
カイトさん、棒読みすぎるよ。
いいからさっさとやれよ。
ช่วยรู้สึกทำให้รู้สึกสนใจได้ไหม
はいはい。
กระตือรือร้นในการทำงานหน่อย
ちょっと、もうその辺にしたら。
เฮ้ยพอแล้วนะ
え、なんだと？あ、八神、なんでこんなところに。
一般人に凄んで何やってんの、まったく。
ฮ่าไม่รู้ว่าทำไมคนอย่างพวกแกมา
てめえに関係ねえだろ。
รังแกประชาชนนะ
ほら、またすぐ大きな声出す。
เสือก เอ้ย เบาๆหน่อยนะ
そうやって吠えるしか能がないのか。
หรือไงอ่ะ ตะโกนได้แค่นี้เหรอ
あ、だからいつまでたっても下っ端なんだ。
อ๋อก็พวกแกมันอยู่ล่างสุด
なるほど。
นี่หว่า ชั้นต่ำ
てめえ、ぶっ殺してやる。
รอตีเล็กน้อย
はい、
ไป
あんたら。
ฟังนะเว้ย
羽村の頭に八神が来たってしっかり伝えといて。
ร้องไห้กลับไปหากัปตันฮามุระแล้วก็บอกว่ายายามิมาอยู่นี่ ไป
羽村の頭？
頼んだよ。
ไปดิ
おいタボ、
เฮ้ยทัก
これ結構いい作戦じゃねえか？
แผนนี้มันใช้ได้เลยว่ะ
ああ、そうかも。
เออเนาะ
カイトさん、
ไคโตะ
他にケツ持ちしてる店知ってる？
รู้ร้านอื่นอีกไหมอ่ะ น่าจะลองอีกสักสองสามที่อ่ะเผื่อไว้
できたらいくつかあるといいな。
じゃピンク通りにある
งั้นก็
連環の K って店と、
The Tea Kingdom ลง Pink Street
七福通り西のファンタスティックロマンス。
Fantastic Romance แล้วก็ Sweet
あと七福通り東の
Bureau
スイートビローだな。
よし、
มึงให้กูเดินทั่วเมืองเลยนะ
全部回ってみよ
ส่งข่าวถึงแน่นอน สามร้าน
う。
ที่นี่มันของมาสึนาเงะหรือเปล่าอ่ะ
松金組はケツ持ってるんですよね。
บอกบอสหน่อยสิว่าจะยังมิมา
ケツ持ってる人に伝えてください。松金組がケツ持ってるんですよね。
ขอถามหน่อยสิ ที่นี่เนี่ยอยู่ในการดูแลของมาสึนาเงะ
お兄さん、
งานนี้หรือเปล่าอ่ะ
誰？八神と言います。
มีใครอ่ะชื่อยามินะแค่บอกบอสว่ายามิมาสวัสดีอ่ะ
来たって、ケツ持ってる人に伝えといてください。あれ？
เอ๊ะ
松金組の方、
มาสึนาเงะเหรอเนี่ย
こんばんは。
เอ้ยอะไรนะ
てめえ、
ฮะ
なめた口聞きやがって。
คิดว่าคุยกับใครฮะ
頭。
เออ
ご苦労だったな、ターボ。
ใครโตนะ สุดยอดมากทัก
バッチリだったぜ。
ทำงานได้ดีมาก
そう？
เหรอ
ああ、間違いねえ。
ใช่เยี่ยมเลยอะ
羽村の野郎、すぐに手下どもよこしてくるぞ。
ไม่รู้ว่าถ้าเกิดว่าทำระเนี่ยมันคงจะแบบมาหานาย
お前はこのままもう少し街を歩き回れ。
มันไม่ช้าแน่เลย งั้นก็ลองเดินไปไหมล่ะ
じき向こうから仕掛けてくるはずだ。
คงไม่นานหรอก กว่าพวกมันจะมา
わかった。
อืม แต่ว่า สำหรับคนดูคงต้องเป็นพรุ่งนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่องของเรานะครับ แล้วก็อย่าลืม ติดตามโซเชียลด้วยนะครับ ทาง Facebook และ Twitter นะ เวลามีโพสต์ลง YouTube วิดีโอใหม่มาก็จะไปแจ้งที่นั่นนะครับ วันนี้ขออนุญาตพักไว้ก่อนแล้ว ก่อนที่กูจะโดนต่อย วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ